ที่บอกว่ากองกุ้งเผาจะสะเทือนเพราะว่าคนนี้มาอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า
ว่า
My name is แก้วหน้าม้า Miss Universe ปอกุ้งเผา
เอ๊ะเขาไปประกวดตอนไหนเนี่ย
รับรางวัลก่อนเจ้าค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเจ้าค่ะแม่ปุ้ย เห็นแบบนี้นะเจ้าค่ะ
ค่ะ
มาริยาเรียกพี่
ว้าว
แอนชิลีเรียกน้อง
เฮ้ย
โอปอสุชาตายังเป็นรอง
โอ้
แอนโทเนียหมองไปเลย
ว้าว ว้าวมาก
แฟดเหลือเกิน
อะไรเจ้าคะ
น้อยรับรางวัลค่ะลูก
เดี๋ยวผมแม่มานะ ไม่
ที่บอกว่ากองกุ้งเผาจะสะเทือนเพราะว่าคนนี้มาอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า
ว่า
My name is แก้วหน้าม้า Miss Universe ปอกุ้งเผา
เอ๊ะเขาไปประกวดตอนไหนเนี่ย
รับรางวัลก่อนเจ้าค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเจ้าค่ะแม่ปุ้ย เห็นแบบนี้นะเจ้าค่ะ
ค่ะ
มาริยาเรียกพี่
ว้าว
แอนชิลีเรียกน้อง
เฮ้ย
โอปอสุชาตายังเป็นรอง
โอ้
แอนโทเนียหมองไปเลย
ว้าว ว้าวมาก
แฟดเหลือเกิน
อะไรเจ้าคะ
น้อยรับรางวัลค่ะลูก
เดี๋ยวผมแม่มานะ ไม่
โอ้โห
สวยมากเลยอ่ะเพคะรู้หรือเปล่าว่าสวยแบบสวยไม่ปรึกษาผีบ้านผีเรือนเลยอ่ะเพคะ
จริงไหมคะสวยแบบกระเจิดกระเจิงกระจุยกระจายไปเลย สวยมากเลยเพคะ
นี่ชมหรือด่า
ความสวยเป็นศูนย์
สวยสวย
สวยแบบไม่มีอยู่จริง
ครับ
สวยแบบกระจกที่บ้านกันขำได้ยังไงเอ่ย
สวยแบบ สวยแบบผิด
สวยแบบนะคะ
ขอโทษนะขอโทษนะ พอดีว่ากระจกที่บ้านน่ะทุบแตกทุกบานเลยนะจ๊ะ
โถ ดูสิคนอะไรสวยเหมือนม้าเลย
อุ๊ย พูดจา เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
ค่ะ
สวยเหมือนม้าที่ไหนละม้ามันเสือกมาเหมือนหม่อมแม่เองต่างหาก ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
ร่างที่สองของหม่อมแม่ให้นามว่ามณีรัตนา
ขอบคุณนะคะ
หม่อมแม่จะบอกไว้นะว่ามณีรัตนาเนี่ย ก็เป็นเมียแรกของพระปิ่นทองและที่สำคัญมีลูกด้วยกันด้วย
โอ้โห
แต่เธอไม่ต้องดูหรอกมณีรัตนาเพราะว่าร่างเนี้ยสวยที่สุดละ
โอ้โห หม่อมฉันไม่ดูก็ได้ไหมคะ ตายแล้วคนอะไรสวยมากขนาดนี้
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสักครู่นะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณมาก
ดูซิจะดูว่ามีใครทาปากเหมือนหม่อมแม่มาดูไหมวันนี้ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ถ้างั้นต้องซูมแล้วแหละเพคะถ้าจะมีใครทาปากเหมือนแบบแม่น่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ก็ได้ ขอบคุณสักครู่นะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเจ้าค่ะแม่ปุ้ย ติดแฮชแท็กไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
ว่าอะไรคะ
มงสามต้องมาแล้วเพราะว่าหม่อมแม่แก้วจะโกจักรวาล
อ๋อไม่ใช่พี่โอปอเหรอคะนี่เป็นหมอแม่เองนะเหรอ
หม่อมแม่เอง
ตายแล้ว
สับขาหลอก ขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ออนนะคะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปเลย
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณกำลังใจนะเจ้าค่ะ
ค่ะ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
อย่ายื่นมือเข้ามาในกรงนะเจ้าค่ะ
อ้าวทำไมเหรอ
เดี๋ยวกัดนิ้วขาดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสวัสดีเพื่อนแฮมนะคะ วันนี้ไม่มีงานเหรอ
ชื่นใจแล้วลุงยังเป็นปลาสวายเลยนะเจ้าค่ะ น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสักครู่นะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณแม่จันนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวหมอแม่เนี่ยจะกลายร่างเป็นมานพพาสร้อยสุวรรณจันทรไปถวายให้กับพระปิ่นทอง บอกให้เธอรู้ไว้เข้าใจไหม เพราะว่าหมอแม่เนี่ยตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะยกเธอให้เป็นเมียของพระปิ่นทองทั้งคู่เลยทั้งสร้อยสุวรรณจันทร
จริงเหรอเพคะ
แต่ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าความสวยของเธอสองคนน่ะไม่เท่าฉันไง ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวไว้ด้วยเข้าใจไหมสร้อยสุวรรณจันทร เข้าใจไหม
เข้าใจไหมคะ
ดีมาก
ขอบคุณแม่แทมนะคะมาก็ดีใจแล้วพี่เจน
แต่ว่าหมอแม่เนี่ยจะสอนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเราเจอกันต่อหน้าพระปิ่นทอง
เพคะ
ทั้งสร้อยสุวรรณและก็จันทรเน ต้องรีบมาต้อนรับหม่อมแม่พี่นอกพี่เทาให้มากๆเลยเข้าใจไหม
แบบไหนล่ะเบคะคือว่าน้องทำไม่เป็นนะเบคะ
ไม่เคยทำเลยเพคะ
น่าเดี๋ยวเรามาซ้อมเลยนะเดี๋ยวหม่อมแม่เรียกนะ
เพคะ ผมไม่ตรงนั้นใช่ไหมเพคะ
ใช่
โอเคไหมคะ
สร้อยสุวรรณจันทร
เพคะ
โอ้ย
อ้าว
ไม่เอาไปคะให้เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
นั่นเอาใหม่เพคะ
เอาใหม่นะ
เพคะ
สร้อยสุวรรณจันทร
เจ้าค่ะ
ดีมาก
เสียงแรงมาก
แล้วก็กล่าวต้อนรับด้วยนะ
จะต้อนรับยังไงเหรอเพคะผมฉัน ไม่รู้เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร เธอเป็นเจ้าไม่เคยต้อนรับใครเดี๋ยวหมอแม่สอนเอง